ยายบ้านนาเด้อ เด้อ ยายมาถากหญ้า โคนมะม่วงสิใส่ปุ๋ยอีก ยายมาถากหญ้าโคนมะม่วง โอ้ ฝนคือบ่แฮงเนาะ มื้อคืนนี่ฝนตกอยู่เด้อ 6 โมงแลงอะ ใส่ปุ๋ยมะม่วงก่อน มึงเดี๋ยวฝนตกแนวใด ดินเหนื่อยทวนๆ อยู่นี่ ฮะ ได้อยากหัวเนี่ย ไปต้นมีต่อมา มา อู้ หกคักแต่ว่า หญ้าบักม่วงยายเนี่ย บ่ไหว บ่ไหว หาหญ้าออกให้มันก่อน ใส่ปุ๋ย เฮ้ย เบิ่งแน่ ป๊าด หญ้าจังได๋หกเนี่ย อีแม่ข่อย
หญ้าคอมมิวนิสต์นี่
เอ้ย หญ้าคอมมิวนิสต์ตินี่
จะจกไปสับหินเลยไหม
เอาหินออกก่อน ก้อนหินอยู่นี่ เออ
บ่ชนะผลแล้ว
เออ เดี๋ยวเด้อ ค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆ มึงเคลียร์ดู เหง้ามันจะใส่ล่ะ ต้นตะไคร้เด้อนี่ ต้นตะไคร้ ต้นตะไคร้ เฮ้ย เบิ่ง เอาออกให้ต้นตะไคร้ก่อน ออกต้นตะไคร้ก่อน เสียง มันก็บ่เปียกย้อนตัวนี่เนาะ ฝนตกเนาะ เดี๋ยวเชียงใหม่
เปียกแต่หน้าซื่อๆ ข้างหลังบ่เปียก
ฮะ
ข้างหลังบ่ทึมอีหยังเนี่ยนั่น
เปียกแต่หน้าซื่อติ โอ้ วางซะดอกติ กวาดออกดีๆ ก่อน กว้างๆ กัน จะได้อ้อยปุ๋ย ม่วงกำลังงามจ้ะนี่ อ้อยปุ๋ยได้อีกดอกเนาะ
ได้ ดินซุ่มเนี่ย
อ้อยปุ๋ยได้อยู่ ไปต้นพุ้นแล้วแล้ว ก็อ้อยปุ๋ยนี่นะ มันหกคักหกแน่แต่เบิ่ง อุ้ย หม่องย่างก็มีหม่องย่างไป นี่เด้อ ลูกหลานสิเฮ็ดหญ้าบักม่วง เฮ้ย เบิ่งมันเกี่ยวตะไคร้หอยดู
โอ้ ต้นนี้ปลงยอดดีเว้ย
หญ้าบักม่วงต้นนี้งามคักนี่
ท่วมหัว
ท่วมหัวข่อยแล้วเจ้
ปลูกปีกาย
เออ
2 ปีเป็นหน่วยคือกับหว่านต้นนี้
ปลูกปีกายได้เนาะ
แล้วมันได้ปีเดียวเนาะ
เดือนใดคือเจ้าว่าปลูกเนี่ย
เดือน 6 เดือน 7 นี่แหละ เดือนนี้แหละ
โอ้ย ตัวนี้งามคักเนาะ